Death joke ตลกน่าตาย ดูสนุกชวนฉุกคิดโดยสสส นี่เราไปรู้วิธีออกกำลังกายเพิ่มกล้ามท้องซิกแพคแบบง่ายๆไม่เหนื่อย
น่าสนใจดีทำยังไงอ่ะ
ทำอย่างนี้ได้ไง
อะไรน่ะ
ออกกำลังกายเพิ่มกล้ามท้อง
ยังไง
ไม่รู้จักละสิเขาเรียกว่าซิทดาว
เขาให้ซิทอัพ
อยากแข็งแรงสุขภาพดีต้องออกกำลังกายแต่หลายคนไม่กล้าหรือไม่ได้ผลเพราะยังมีความเชื่อผิดๆบางคนเชื่อว่าถ้าอยากลดส่วนไหนออกกำลังกายแค่ส่วนนั้นพอเช่นพุงเยอะก็ซิทอัพอย่างเดียวผิดเพราะร่างกายจะเผาผลาญไขมันทั้งตัวมันไม่เลือกเฉพาะส่วนหรอกมันต้องออกทั้งตัวเร่งการเผาผลาญไขมันถึงจะดีบางคนเพิ่งเริ่มแต่ไฟแรงโหมจนเจ็บก็เจอเขาบอกว่าตอนแรกมันก็เจ็บปวดอย่างนี้แหละต้องไปออกซ้ำอีกถึงจะหายหายแน่หายนะจริงอยู่มันต้องปวดเมื่อยบ้างแต่ถ้าเจ็บปวดมากร่างกายฟ้องว่าบาดเจ็บแล้วต้องพักก่อนขืนไปออกซ้ำจะยิ่งเจ็บหนักสุดท้ายออกกำลังเบาๆมันจะได้อะไรเสียเวลาเปล่าคิดแบบนี้ก็ไม่ได้เริ่มสักทีก่อนอื่นต้องรู้ว่าตัวเองออกกำลังไปทำไมถ้าเพิ่มกล้ามอาจต้องหนักแต่เพื่อลดไขมันไม่ต้องหนักมากแค่ออกแรงแบบแอโรบิกคือต่อเนื่องไม่น้อยกว่าสามสิบนาทีสามครั้งต่อสัปดาห์เช่นวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำหรือเต้นแต่อย่าหักโหมเกินตัวจะเหนื่อยเป็นลมหมดกำลังใจหรือช็อกตายได้ถ้ายังออกกำลังจริงจังไม่ได้ขอแค่อย่าเอาแต่อยู่นิ่งขยับให้มากขึ้นก็เท่ากับได้ใช้แรงกายแล้วเช่นเดินเล่นทุกเช้าหรือเย็นหรือยืนแกว่งแขนทำทุกวันเห็นผลแน่นอน เพื่อนคนหนึ่งอยากหุ่นดีมีกล้ามฟิตจัดโหนบาร์ดึงข้อวันละ สองพัน ครั้ง
ทำมากขนาดนั้นแขนเพื่อนนายจะไหวเหรอ
แต่เมื่อวานเจอกันอีกทีแขนนี่กดไม่ลงเลย
แข็งปังฟิตเปรี้ย
เปล่าทำหนักไปหมดแรงโหนบาร์ตกมาแขนหักใส่เฝือกแข็งเป๊ก